ครับ สวัสดีครับ พ้อกับเคนดงนาหว้าอยู่ที่สวนสาธารณะห้วยกอก เทศบาลตำบลนาหว้า อำเภอนาหว้า จังหวัดนครพนม มื้อนี้เคนดงนาหว้าสิพาท่านผู้ชม มาอัปเดตสถานที่ลอยกระทงในค่ำคืนนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเบิ่งด้านในเลยครับท่านผู้ชมครับ ครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้านี่ก็เป็นสถานที่ลอยกระทงของเทศบาลตำบลนาหว้า อำเภอนาหว้า จังหวัดนครพนมในค่ำคืนนี้ครับผม เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมา ครับ หนองน้ำแห่งนี้เอิ้นว่า สวนสาธารณะห้วยกอกนะครับ เป็นหนองน้ำขนาดใหญ่นะครับ ในค่ำคืนนี้ก็ประชาชนในพื้นที่นี่ก็สิมาทำการลอยกระทง
เรือด้วย
ครับหนองแห่งนี้มีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ50 ไร่นะครับ เป็น หนองน้ำขนาดใหญ่นะครับ ครับตอนนี้เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ได้เตรียมการ ต้อนรับ ประชาชน ที่จะหลั่งไหลมา ลอยกระทงในค่ำคืนนี้เด้อครับผม บรรยากาศ ครับบรรยากาศเวทีนะครับ เวทีมีการประกวด หลายๆอย่างครับ ครับนี่เป็นทางเข้า สถานที่ลอยกระทงในค่ำคืนนี้นะครับผม สวนสาธารณะห้วยกอกนะครับ ที่ เทศบาลตำบลนาหว้าอำเภอนาหว้าจังหวัดนครพนมนะครับ ครับตอนนี้เคนดงนาหว้าได้พาท่านผู้ชมมาอัปเดต ก่อน ค่ำคืนวันลอยกระทงในค่ำคืนนี้ครับผม ครับเทศบาลตำบลนาหว้าสืบสานประเพณีใส่ใจสิ่งแวดล้อมหนึ่งครอบครัวหนึ่งกระทงนะครับ ลอยกระทงแบบไหนไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับ ลอยกระทงด้วยหลัก 3R นะครับ R ที่ 1 ก็คือลดปริมาณขนาดจำนวนชั้น 2 ลอยกระทงร่วมกันกระทงเดียวก็พอ 3 เลือกใช้กระทงจากวัสดุจากธรรมชาติครับผมคัดแยกแล้วนำไปหมักทำปุ๋ยชีวภาพได้นะครับ นี่คือป้ายคำแนะนำจากเทศบาลนะครับ